รอยยิ้ม แววตาสดใส และเสียงหัวเราะของผู้สูงอายุในวันนี้ คือความสุขเล็กๆ ที่กรุงเทพมหานครมอบให้กับผู้สูงอายุ ด้วยการพัฒนาสวัสดิการสังคม ส่งเสริมศักยภาพครอบครัว และชุมชนให้เกิดความรักความอบอุ่น มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง โดยเฉพาะช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลและเอาใจใส่ที่ดีขึ้น เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ผู้สูงวัย ได้มีพลังในการดำรงชีวิต มีความหวัง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายของสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ความสุขและรอยยิ้มที่มีในวันนี้ของผู้สูงวัย ถึงแม้จะดูเล็กน้อยในสายตาใคร แต่ยิ่งใหญ่สำหรับท่านเหล่านั้น
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร